คืนนี้ก็จะมีเสียงมโหรีขับกล่อมข้างวัดนั่นเองกลุ่ม รถบรรทุกผักนะชมรมรถบรรทุกรถขนส่งผักพรุ่งนี้จะมาทำบุญเช้าที่วัดนะ หลังจากที่พระบิณฑบาตแล้วคืนนี้น่าจะสี่ห้าทุ่มนะมั้งนี่กว่าจะเลิกกันนะ เคยเจอภาวะอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไปปฏิบัติที่เชียงราย วัดที่อยู่บนยอดเขานะ ปรากฏว่าข้างล่างมีโรงเรียน เขาแข่งกีฬาสีกันก็เปิดเพลง กีฬากีฬาปัญญาวิเศษเนี่ยนะเปิดทั้งวัน เราก็เดินจงกรมนั่งสมาธิหงุดหงิดไปหมด เพราะเสียงมันดังมากเสียงฮอน พุ่งขึ้นมาบนยอดเขา ปกติที่นั่นก็เสียงดังอยู่แล้วเสียงเรือเสียงรถอะไรพอเป็นวัดสำหรับ ที่นักท่องเที่ยวก็จะขึ้นมาชมวิวสามเหลี่ยมทองคำตรงนั้นนะ วัดพระธาตุภูเข้าเสียงรถก็ไปอยู่ใหม่ๆก็หงุดหงิดเหมือนกันนะแต่ว่าพออยู่ นานเข้าก็ชินนะสักสองสามวันก็เริ่มชิน แต่เสียงเพลงนี่รู้สึกมันไม่ไหวจริงๆเอ๊ะทำยังไงดี นะก็เลยใช้วิธีการเดินจงกรมให้เข้ากับจังหวะดนตรี นะกำหนดรู้ให้เข้ากับจังหวะดนตรีอ้าวพอทำงี้จิตก็สงบได้ บางทีเราหลีกหนีจากสิ่งแวดล้อมนี่ไม่ได้ มาอยู่ที่วิธีการปรับใจของเรา นะจะปรับใจยังไงให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อมรอบตัวของเรานะโดยที่ไม่ไป ก่อให้เกิดอกุศลขึ้นมาครอบงำใจเรานะนี่เป็นเรื่อง เฉพาะตนจริงๆนะไปหาเทคนิคส่วนตัวเอา เราจะไปห้ามชาวบ้านไม่ให้เขาสนุกสนานก็ไม่ได้ นะมันเรื่องธรรมดาของเขานะปีนึงเขาก็มาสังสรรค์กันทีนึงนะ เราในฐานะที่นักภาวนา นะที่เสียงดังรบกวนอย่างเงี้ยจะอยู่ยังไง นะเราไม่ได้ฌานที่จะปิดสวิตช์ หูตัวเองได้นะ ครูบาอาจารย์บางท่านนั้นใช้วิธีการอย่างนั้นนะ พอมีเสียงอะไรรบกวนนะก็เข้าฌานไปเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ นะเข้าฌานลึกๆหน่อยนะ แต่เราไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้ก็ ก็ให้รู้ทันมันอยู่นี่แหละรู้ทันใจตัวเอง นะใจเราเป็นยังไงในขณะที่ได้ยินเสียงดนตรีมันเปิดดังตึมตั้มตึมตั้มอยู่เนี่ย เพราะที่จริงแล้วเสียงก็ไม่ได้มารบกวนอะไรใครแล้วเสียงก็แค่ คลื่นเสียงอย่างหนึ่งแค่นั้นเอง ต่อให้เงียบขนาดไหนก็ยังมีเสียงอยู่นั่นแหละถ้าเราไปสังเกตดูนะ นะแต่ส่วนมากเรามักจะมองข้ามแล้วก็ไม่เห็นมันแค่นั้นเอง นะไม่ไม่สังเกตไม่ออกนะเสียงดีดริ่งเรไรแมลงเล็กๆน้อยๆร้องอยู่ทั้งคืน นะ แต่เราจะไม่รู้สึกหงุดหงิดนะเราจะรู้สึกเป็นปกติ นะหรือชินจนกระทั่งไม่ได้ยินเสียงไปเลยบางทีเป็นงั้น นะแต่ถ้า มีเสียงแปลกปลอมอะไรขึ้นมาบางทีก็ เกิดจะยื่นหูไปรับเสียงขึ้นมานะ ยื่นใจเข้าไปวุ่นวายกับไอ้เสียงที่มันรบกวนพวกนั้นนะ แท้จริงอารมณ์พวกนี้เป็นอารมณ์ปกติธรรมดา ที่เราสามารถจะเจอที่ไหนก็ได้นะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา แม้กระทั่งความเงียบก็คือเสียงอย่างหนึ่งนะ แต่เสียงแห่งความเงียบนั่นแหละ บางทีเป็นคลื่นเสียงที่หูมนุษย์มันรับไม่ได้ที่จริงมันก็มีเสียงอยู่นั่นแหละนะเสียงลมพัดเสียง ความเคลื่อนไหวของอากาศทั้งหลายอะไรเงี้ยมันมีของมันอยู่ เพียงแต่ว่าหูเรานะมันรับไม่ได้ สูงเกินไปก็คลื่นเสียงสูงเกินไปก็รับไม่ได้ต่ำเกินไปก็รับไม่ได้แต่มันรู้สึกได้นะบางที รู้สึกอึดอัดอยู่ข้างในใจของเราบางทีจะรู้สึกอย่างนั้นไม่รู้อึดอัดอะไรแปลกๆนี่ก็มี อย่างที่มันมีของบริษัทหนึ่งที่เขาทำห้องที่เก็บเสียงโทษว่าเอาคนเข้าไปทดลองอยู่อยู่ไม่ได้นะห้องที่มันเก็บเสียงแบบสนิทจริงๆเลยไม่มีเสียงอะไร เล็ดลอดเข้าไปเลยรู้สึกจะเป็นของ ของ Google หรือยังไงเนี่ยไม่ Google ก็ Apple เนี่ยนะ เพราะว่าคนทดไปทดลองอยู่เนี่ย ครึ่งชั่วโมงนี่ก็แทบตายแล้วเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไร นะหรือบางทีเขาใช้วิธีการอัดเสียงทุ้ม ลึกๆที่หูมนุษย์ นะรับไม่ได้เนี่ยนะพออัดเข้าไปอัดเข้าไปมันจะรู้สึกใจมันจะรู้สึกหงุดหงิดขึ้นมานะ หูมันรับไม่ได้แต่ใจมันรับได้บางทีเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยมันเป็นเหตุ นะเป็นปัจจัยภายนอกนะที่ ก่อให้เกิด กุศลและอกุศลได้ทั้งนั้น นะก็อยู่ที่การ วางใจของเราเราจะอยู่มันยังไงแค่นั้นเอง นะ อยู่ยังไงให้มัน ยอมรับความเป็นจริงได้ยอมรับมันได้นะอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องไปฝึกฝนตัวเองแค่นั้นแหละ นะวันคืนนี้ก็จะเป็นการทดลอง นะสติที่เราฝึกมานะเรารับได้ขนาดไหนนะ นะคืนนี้จะได้ทดสอบทดลองกันแค่นั้นเอง จริงๆก็มีเสียงอยู่แทบทุกคืนในช่วงนี้นะแถว นะพระราชวังจันทร์นี่ก็มี รู้สึกจะมีมหกรรมอะไรเขาสักอย่างหนึ่งนะ นะไม่รู้จบไปยังนะก็จะมีเสียงพลุเสียงอะไรดังออกมานะเมื่อคืนนี้ก็เห็นได้ยินเสียงอยู่นะ ในงานรื่นเริงงานนักขัตฤกษ์อะไรพวกนี้ คนที่ไม่เข้าใจก็จะเพลิดเพลินสนุกสนานยินดีไปตามเรื่อง นะมหรสพทั้งหลายเนี่ยนะ นะแต่คนที่เข้าใจโลกก็ จะรู้สึกอีกอย่างหนึ่งจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ คนไปหลงไหลมัวเมามืดบอดกันอยู่แค่นั้นเอง ถ้าเราฝึกใจเรามาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยนะ นะใหม่ๆอาจจะรู้สึกว่ามันขัดแย้งแต่ต่อไปมันก็จะค่อยๆกลมกลืนเป็นธรรมชาติทั้งหมดไปเอง เนี่ยจะไม่รู้สึกสึกขัดแย้งกับอะไรต่อมีอะไรที่มันเกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา นะมันเป็นธรรมดาอย่างนั้น นี่คนที่ฝึกจิตมาก็จะเห็นความ ไม่เป็นสาระของมันนะเหมือน พระสารีบุตรพระมหาโมคคัลลานะนะ นะไฮโซยุคนั้นนะไปเที่ยวเที่ยว ดูมหรสพที่โน่นที่นี่เคยสนุกสนานเพลิดเพลินก็เริ่มชักจะไม่สนุกสนานเพลิดเพลินแล้วเพราะอะไรเพราะว่า บารมีที่เคยสั่งสมมาเริ่มเรียกร้องแล้ว นะเรียกร้องให้เข้าหาความสงบแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว ออกบวชกันดีกว่าชวนกันออกบวช นะพวกเราเหมือนกันเวลาเราเจอภาวะอย่างเงี้ยนะนึกถึงตัวเองตอนเป็นหนุ่มๆนะใหม่ๆก็สนุกดีนะ บวชเณรอยู่ สามสี่ พรรษา นะสึกไปแล้วก็ไปเต้นไปรำไปเมาไปสารพัดนะที่เขาจะมีกันในยุคนั้น นะไปทดสอบทดลองให้มันเต็มที่พอถึงจุดหนึ่งมันเบื่อขึ้นมาเอาดื้อๆมันอิ่มตัว มันมีความรู้สึกอยากบวชขึ้นมานะที่เคยบวชเณรมาตั้งหลายพรรษาก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรนะ เฮ้ยมันเกิดจากจะบวชพระขึ้นมาพออายุครบบวช นั่นแปลว่าอะไรภายในเนี่ยที่มันมากระตุ้นเตือนเรานะ นะ มันทำให้มองเห็นความไม่เป็นสาระของโลก มากขึ้นไอ้ที่ว่าสนุกมันก็สนุกสนานเพลิดเพลินชั่วครู่ชั่วยามแค่นั้นเองรู้สึกไม่เป็นความไม่เป็นสาระของมัน นะเพราะฉะนั้นพวกเราเองก็เหมือนกัน นะพอฝึกไปฝึกไปนะก็จะค่อยๆเข้าใจขึ้นมานะ ทีนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเป็นการสั่งสม นะสั่งสม บารมีธรรมภายในของเรา มันค่อยๆสั่งสมไปเอง ไอ้ที่เคยเพลิดเพลินก็ชักจะไม่เพลิดเพลินไอ้ที่เคยพอใจยินดีก็ชักจะไม่พอใจยินดีละ มันจะรู้สึกได้เอง มันจะแตกต่างจาก ชาวบ้านทั่วไปนะชาวบ้านทั่วไปที่ไม่ได้ฝึกเนี่ยบางทีก็เบื่อ นะเบื่ออย่างหนึ่งแล้วก็ไปอยากอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เคยกินอาหารชนิดนี้อยู่บ่อยๆอร่อยดี กินนานๆเข้าก็ชักเบื่อหน่ายอยากจะหาอะไรอย่างอื่นกินอย่างเงี้ยนะ นะพออยู่บ้านนานๆก็ชักจะเบื่ออยากจะไปเที่ยวที่โน่นที่นี่อันนี้ นั่นแบบชาวบ้านทั่วไป นะแต่สำหรับนักภาวนาไม่ใช่นะมันเบื่อไปทั้งโลก นะมันเห็นความไม่เป็นสาระไปทั้งโลกนี่แหละ นะมันจะรู้สึกโลกค่อยๆจืดชืดไปเรื่อยๆเอง นะโดยธรรมชาติของมัน ธรรมชาติของจิตที่มันเริ่มเข้าไปรู้ทันมีปัญญาเข้าไปรู้ทัน นะรู้ตามอารมณ์ต่างๆแบบโลกโลกที่เราคลุกคลีกับมันมาไม่รู้กี่กับกี่กันเนี่ย นะเพราะถ้าใครที่จะเริ่มเห็นอย่างนี้ขึ้นมาบ้างนี่แปลว่า มีของเก่ามาพอสมควรนะ บางคนก็ต้องรอให้ทุกข์บีบคั้นรุนแรงซะก่อน จึงหันมาสนใจการเจริญภาวนา นะบางคนก็ภาวนามาก่อนจนกระทั่ง มีความรู้สึกเบื่อหน่ายต่อโลกนี้ แล้วก็เริ่มแสวงหาอะไรที่มัน นะลึกซึ้ง สุขุมคัมภีรคัมภีรภาพมากไปกว่านั้นนะเป็นธรรมดาอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็เอาสิ่งรอบตัวของเรานี่แหละเป็น เครื่องมือในการฝึกจิตตัวเองให้ได้ นะจะไปรังเกียจอย่าไปคิดว่า มันไม่สงบนะฉันต้องการความสงบ นะโลกมันไม่เคยสงบหรอกนะฮะ นะก็เอาความไม่สงบแหละมันทำให้เกิดความสงบขึ้นมาแค่นั้นเอง ถ้าเราอยู่ท่ามกลางความไม่สงบได้ด้วยใจที่มัน มีสันติอยู่ภายในอย่างนี้นะแปลว่า นะสภาพสติของสติสัมปชัญญะของเราเนี่ยมันเข้มแข็ง นะเข้มแข็งมากกว่าเดิม นะแต่ถ้าเกิดว่า พออยู่ในที่สงบก็ รู้สึกนั่งสมาธิแล้วก็สภาวะดีพอไม่สงบขึ้นมาก็ปั่นป่วนวุ่นวาย แปลว่ามันใช่ไม่ได้แล้วมันไปอยู่กับโลกจริงๆไม่ได้ นะพอต่อให้เราเป็นพระก็ตามนะ เป็นนักภาวนาก็ตามนะเราไม่สามารถที่ไปอยู่ในท่ามกลางความสงบอย่างนั้นได้ตลอดเวลาหรอก ยังไงมันก็ต้องออกมาเผชิญโลกอยู่ดีนะยังไงก็ นะสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราก็เปลี่ยนแปลงไปอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นอย่าไป วิ่งหนีอารมณ์แค่นั้นเองรับรู้มันตามความเป็นจริงให้ได้แค่นั้นนะถ้ารับรู้ตามความเป็นจริงได้เมื่อไรนะมันก็ ใจก็เบาสบายมากขึ้นเอง ให้คนอื่นก็วุ่นวายเดือดทุกข์ร้อนอะไรขนาดไหนก็ช่างเขา นะ อะไรที่ช่วยเขาได้ก็ช่วยอันไหนช่วยไม่ได้ ก็กลับมาอยู่กับตัวเองแค่นั้นแหละ พอเราฝึกบ่อยๆบ่อยเข้าก็จะเริ่มอยู่ตัว พฤติกรรมของคนรอบข้างมันเป็นเหตุให้เกิด นะการกระทบเป็นเรื่องปกติอย่างนั้น ดีบ้างไม่ดีบ้างถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งแค่นั้นเอง นะถ้าเราอยู่เหนือความชอบความชังเหล่านั้นได้ก็แปลว่า เราฝึกจิตมาดีแล้วแค่นั้นแหละ จะอยู่เหนือมันไม่ได้ จมอยู่กับอารมณ์พวกนั้นไปแค่นั้นเอง นะแล้วก็วิ่งหาแต่ความดีความสบายความสงบอยู่อย่างนั้น นะซึ่งมันไม่ จีรังยั่งยืนเพราะสิ่งเหล่านั้นก็ตกอยู่ใต้ กฎของไตรลักษณ์ด้วยกันทั้งนั้นนะนะเราไปบังคับให้มันเกิดไม่ได้ มันจะมามันก็มาแค่นั้นเองนะ มาแล้วก็ผ่านไปนะทุกอารมณ์เป็นอย่างนั้นเหมือนกันหมดนะ แล้วแต่เรื่องของวิบากขันธ์ของเราด้วยนะบางที ถึงช่วงเวลาหนึ่งบางอย่างก็โผล่ขึ้นมาในชีวิตละทั้งดีทั้งไม่ดี นะเป็นวิบากกรรมทั้งที่ทั้งที่เป็นกุศลกรรมอกุศลกรรม นะก็จะโผล่เข้ามาในชีวิต นะเพราะถ้าเรารู้ทัน ก็จะทำให้ ชีวิตมันง่ายขึ้นนะยอมรับมันได้ง่ายขึ้นถ้าเราไม่รู้ทันก็ปั่นป่วนวุ่นวายไปตามมัน แค่นั้นเองแล้วนักภาวนาเนี่ย ยังไงมันก็ต้อง หลงไปกับมันปั่นป่วนไปกับมันก่อนในเบื้องต้นอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาอย่างนี้นะ แต่พอสังเกตดูอยู่บ่อยๆนะอาการหลงพวกนั้นก็จะค่อยๆเบาลงไปเอง ปัญญาเริ่มเกิดขึ้นทำงาน นะเริ่มรู้เท่าทันอารมณ์ต่างๆนะเริ่มยอมรับสภาวธรรมต่างๆตามความเป็นจริงได้ขึ้นมาเอง นะเพราะจะไปวิ่งหนีนะ หนียังไงมันก็หนีไม่พ้นหรอกต่อให้อยากหนีให้ตายขนาดไหนก็หนีไม่พ้น นะเรื่องของโลกมันเป็นอยู่อย่างนั้นนะ นี่ถ้าเราไม่หนี แต่ก็ไม่เอาทั้งสองอย่างไม่เอาทั้งน่าชอบใจทั้งไม่น่าชอบใจพวกนั้นนะ นะวิธีการนี้มันถึงจะเรียกว่าหนีได้จริงๆคือ ที่จริงแล้วมันไม่ใช่หนีมันเหนือ นะมันอยู่เหนืออารมณ์ต่างๆพวกนั้น นะแต่ถ้าเราไม่ ฝึกตัวเองอย่างเงี้ยนะ วิ่งหาความสงบวิ่งหนีความไม่สงบอะไรเงี้ยนะ นะเราก็จะวิ่งหนีอยู่เงี้ยทั้งชาติ นะวิ่งหนีความทุกข์จะเอาความสุขเนี่ยก็หนีกันทั้งชาติอยู่อย่างนั้นนะ มันหนีไม่ได้ นะเมื่อหนีไม่ได้ก็ยอมรับความจริงให้ได้แค่นั้นเอง นี่พอมันเหนือได้เมื่อไหร่ เราจะรู้สึกได้เองว่าอ๋ออยู่ท่ามกลางความวุ่นวายมันก็สงบได้ นะลองไปทดสอบทดลองดูนะเวลาเราฝึกไปสักระยะหนึ่งอะนะถ้าอยู่ท่ามกลางคนหมู่มากใจเราเป็นยังไง ให้ไปสังเกตดูนะ นะ ถ้าอยู่ท่ามกลางความสงบใจมันเป็นยังไง มันเสมอกันไหม นะถ้ามันอยู่ที่ความสงบมันก็เป็นอย่างเงี้ยนะถ้ามันอยู่ท่ามกลางความวุ่นวายใจมันก็ทรงสภาพเหมือนเดิมนะ จิตเป็นกลางต่ออารมณ์ได้เหมือนกันทั้งสองอย่างได้นี่แปลว่า นะเราฝึกจิตมาดีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่า พออยู่ความสงบก็เพลิดเพลินพอใจจมอยู่กับมัน พอเจอความไม่สงบก็วุ่นวายหงุดหงิดขัดเคืองไปอย่างเงี้ยนะอันนี้แปลว่าไม่ได้เรื่องอะไร เห็นมาหลายรายแล้วนะเป็นอย่างนั้น เวลาเจออารมณ์กระทบเข้าโอ้นักภาวนาขี่ม้าอะไรก็ไม่รู้นะปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดเดี๋ยวก็โทสะเกิดเดี๋ยวก็ราคะเกิดอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็แปลว่า มันยังไม่ได้เรื่องแค่นั้นเองเพราะเราหมดแต่ไปวิ่งหนีนะ นะเพราะไอ้โลกนี่มันมีทำเป็นของคู่มันอยู่อย่างเงี้ยนะ ดีกับไม่ดีนี่แหละนะกุศลอกุศลนี่แหละ นะเป็นธรรมชาติของมันอยู่อย่างนี้ นะถ้าเราไปหนีอย่างหนึ่ง รับอย่างหนึ่งนะก็กลายเป็นว่าเราทำอะไรที่มันผิดกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแค่นั้นเอง นะทีนี้ถ้ายอมรับมันได้ทั้งสองอย่างไม่หนีแต่ไม่สู้ สังเกตดูอยู่เฉยๆอย่างนี้นะ นะยอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาให้ได้อย่างเงี้ยนะอันนี้ก็จะรู้สึกได้เองว่าเออใจมัน ลอยตัวอยู่เหนืออารมณ์พวกนั้นนะ พอบางเรื่องบางอย่างนี่ ถ้าจะแก้ไขจัดการอะไรในทางโลกก็ทำไป เห็นว่ามันยังไม่ถูกต้องก็แก้ไขไป แต่ถ้าแก้ไม่ได้ก็แก้ที่ใจตัวเอง ทีนี้พอเราสังเกตดูบ่อยๆเนี่ยมันจะค่อย ปรับสภาพของมันไปเองเนี่ยวันนี้มีโยมเล่าให้ฟังนะมี เกิดความรู้สึก โกรธเด็กคนหนึ่งรู้สึกจิตมันไม่เมตตา ที่โกรธอะไรเขาก็ไม่รู้นะ เนี่ยแปลว่าตัวเองได้เริ่มสังเกตตัวเองแล้วว่าอ๋อจิตมันไม่พอใจ จิตมันเกิดความรู้สึกโกรธขึ้นมานะต่อให้มันเป็นสภาพที่เป็นอกุศลอย่างเงี้ยถ้ามันมีการสังเกตการอยู่นี่ใช้ได้ทั้งนั้นนะมันจะเป็นอกุศลก็ช่างมันเราจะไปอยู่ๆให้มันเมตตามันมามันเป็นไปไม่ได้โทสะมันเกิดก็รู้ทันมันเลยโทสะดับก็เมตตาเกิดแล้วนะเพราะมันตรงกันข้ามกันแค่นั้นเองนะแต่นี่เมตตามันอาจจะไม่ชุ่มฉ่ำอะไรมากมายขนาดนั้นกับสภาพของคนบางคนเนี่ยนะมัน ให้เกิดความเมตตาลึกซึ้งมันก็เป็นไปได้ยากนะแค่ไม่โกรธเขาไม่เกลียดเขาไม่อาฆาตพยาบาทจองเวรต่อกันเนี่ยก็ถือว่าสภาพจิตเมตตามันเริ่มเกิดขึ้นมาบ้างแล้วแค่นั้นเองนะก็ไปฝึกตัวเองอย่างนี้แหละนะฝึกจากอารมณ์ทั้งหลายที่กระทบอยู่นี่แหละนะอย่าไปคาดหวังกะเกณฑ์อะไรกับอารมณ์ทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันท่านก็มีหน้าที่อะไรก็ทำไปนะหน้าที่ของความเป็นฆราวาสญาติโยมนะดูแลครอบครัวทำมาหากินนะทำไปนะนะเดียวกันก็ทำใจไปด้วยนะนะไอ้คำว่าทำใจในความหมายนี้ก็คือไม่ได้แปลว่าไปบังคับใจนะแต่ว่าให้ฝึกใจให้ยอมรับความจริงมีหน้าที่เป็นพระนะมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับญาติโยมหรอกนะจิตถ้ามันยังไม่เป็นพระจริงๆก็ยังวุ่นวายอยู่นั่นแหละนะพอเจออารมณ์ไม่น่าชอบใจก็ยุ่งอยู่ดีนะนะทำยังไงล่ะก็ฝึกดูมันไปแค่นั้นเองนะค่อยๆขัดเกลาไปนะจนกระทั่งนะมันยอมรับความจริงนะมันสละละวางได้เมื่อไรนะก็แปลว่าความเป็นพระมันค่อยๆงอกงามพัฒนาขึ้นมานะเป็นธรรมดาอยู่อย่างนั้นเองนะนี่ฆราวาสญาติโยมก็เป็นพระภายในอย่างเงี้ยได้นะอย่างภาษาศัพท์หนึ่งที่เราใช้กันคือภิกขุภิกษุนี่นะผู้เห็นภัยในวัฏสงสารนี่ภิกษุนี่บางทีอาจจะไม่ได้โกนหัวห่มผ้าเหลืองก็ได้นะอาจจะทำมาหากินอยู่เลี้ยงดูลูกหลานอยู่แต่ว่าเป็นภิกษุอยู่ภายในนะคือเห็นภัยของวัฏสงสารอยู่เห็นภัยของการเวียนว่ายตายเกิดอยู่นี่ใช้ได้นะโกนหัวห่มผ้าเหลืองแต่ไม่เคยเห็นภัยในวัฏสงสารเลยสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับวัฏสงสารอยู่นั่นแปลว่าก็เป็นแค่เปลือกของภิกษุแค่นั้นเองไม่ได้เข้าถึงแก่นนะไม่ได้เข้าถึงแก่นแห่งความเป็นภิกษุนะนะก็แค่นั้นเองถ้าเราเห็นไปในวัฏสงสารอยู่ว่าอ๋อในโลกเป็นอย่างนี้นะคนก็มืดบอดไปตามเรื่องของเขาสนุกสนานเพลิดเพลินนะไปตามอารมณ์ของเขาพอยอมรับความจริงได้ก็เอาละเขามีปัญญารู้อยู่แค่นั้นยอมรับสิ่งที่เขาเป็นได้ก็หมดเรื่องไปแค่นั้นเองนะอย่างน้อยก็เอามันจะสนุกสนานเพลิดเพลินครับแล้วก็มาทำบุญกันก็ยังดีดีกว่าไม่ทำบุญเอาซะเลยดีกว่าไปเมากันอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทำประโยชน์อะไรอย่างอื่นนะไปฝึกตัวเองอ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน